สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องการหารที่ตัวหารมี2หลักในบทที่3การคูณและการหารกันนะคะ เนื้อหาจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องการหารที่ตัวตั้งมากกว่า4หลักและตัวหาร1หลักไปนะคะสามารถหาผลหารได้โดยหารจากซ้ายไปขวาทีละหลักนะคะซึ่งผลหารแต่ละหลักหาได้จากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะการหารที่ตัวหารมี2หลักตัวอย่างที่1 9,450 หาร 70 มีค่าเท่าใดจากโจทย์นะคะ 9,450 ก็คือตัวตั้ง 70 ก็คือตัวหารนะคะขั้นแรกเราก็จะนำ 70 มาเขียนไว้หน้าเครื่องหมายหารนะคะแล้วก็นำ 9,450 เขียนไว้ในเครื่องหมายหารค่ะ เรามาเริ่มหารกันเลยนะคะ 9 อยู่ในหลักพันหารด้วย 70 ยังไม่ได้นะคะดังนั้นเราจึงกระจาย 9 ในหลักพันไปรวมกับ 4 ในหลักร้อยกลายเป็น 94 ร้อยนะคะ ทีนี้ก็หารได้แล้วนะคะ จำนวนใดคูณกับ 70 ได้เท่ากับ 94 ก็คือ 1 นั่นเองค่ะ 1 คูณกับ 70 ได้ 70 94 ลบกับ 70 ก็จะเหลือ 24 นะคะทีนี้เราก็นำ 24 มารวมกับ 5 ในหลัก 10 ค่ะก็จะกลายเป็น 245 นะคะจำนวนใดคูณกับ 70 แล้วได้เท่ากับ 245 ก็คือ 3 ค่ะ 3 คูณกับ 70 ได้ 210 นะคะ 245 ลบกับ 210 ก็จะเหลือ 35 35 มารวมกับ 0 ในหลักหน่วยก็จะกลายเป็น 350 นะคะ จำนวนใดคูณกับ 70 ได้เท่ากับ 350 คะ จำนวนนั้นก็คือ 5 นั่นเองค่ะ 5 คูณกับ 70 ได้เท่ากับ 350 350 ลบกับ 350 ก็จะเหลือเศษเป็น 0 นั่นเองทีนี้เราก็มาตรวจสอบคำตอบกันนะคะ สามารถตรวจสอบคำตอบได้โดยนำตัวหารคูณกับผลหารและบวกกับเศษจะเท่ากับตัวตั้งนะคะ เรามาตรวจสอบคำตอบกันเลยนะคะ 70 คูณกับ 135 บวกกับ 0 ได้เท่ากับ 9,450 นะคะดังนั้น 9,450 หาร 70 จึงเท่ากับ 135 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ตอบ 135 ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 36,812 หาร 60 มีค่าเท่าใด 36,812 ก็คือตัวตั้ง 60 ก็คือตัวหาร เราก็จะนำตัวหารมาเขียนไว้หน้าเครื่องหมายหารนะคะ และนำตัวตั้งมาเขียนไว้ในเครื่องหมายหารค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มหารกันเลยนะคะ 3 อยู่ในหลักหมื่นหารด้วย 60 ยังไม่ได้นะคะ เราจึงนำ 3 ในหลักหมื่นมารวมกับ 6 ในหลักพันกลายเป็น 36,000 36,000 หารด้วย 60 ก็ยังไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราจึงนำ 36,000 มารวมกับ 8 ในหลักร้อย ก็จะกลายเป็น 368 ร้อยนะคะ สามารถหารได้แล้วนะคะ จำนวนใดคูณกับ 60 แล้วได้เท่ากับ 368 จำนวนนั้นก็คือ 6 นะคะ 6 คูณกับ 60 ได้ 360 368 ลบกับ 360 ก็จะเหลือ 8 ในหลักร้อยค่ะ 8 ในหลักร้อยมารวมกับ 1 ในหลักสิบก็จะกลายเป็น 81 นะคะ จำนวนใดคูณกับ 60 แล้วได้เท่ากับ 81 จำนวนนั้นก็คือ 1 นะคะ 1 คูณกับ 60 ได้เท่ากับ 60 81 ลบกับ 60 เหลือ 21 นะคะ 21 อยู่ในหลักสิบมารวมกับ 2 ในหลักหน่วยก็จะกลายเป็น 212 นะคะ จำนวนใดคูณกับ 60 แล้วได้เท่ากับ 212 จำนวนนั้นก็คือ 3 นะคะ 3 คูณกับ 60 ได้ 180 212 ลบกับ 180 ก็จะเหลือ 32 ทีนี้เรามาตรวจสอบคำตอบกันนะคะว่าทำถูกกันหรือเปล่า ตรวจสอบคำตอบได้โดย นำตัวหารคูณกับผลหารก่อนนะคะ แล้วนำมาบวกกับเศษจะได้เท่ากับตัวตั้ง ตรวจสอบกันเลยนะคะ 60 คูณกับ 613 บวกกับ 32 จะได้เท่ากับ 36,812 ดังนั้น 36,812 หาร 60 เท่ากับ 613 เศษ 32 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ตอบ 613 เศษ 32 ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 6,181 หาร 42 มีค่าเท่าใด 6,181 เป็นตัวตั้ง 42 เป็นตัวหาร เราก็นำตัวหารมาเขียนไว้ด้านหน้า เขียนตัวตั้งไว้ในเครื่องหมายหารนะคะ หารกันเลยค่ะ 6 อยู่ในหลักพันหารด้วย 42 ยังไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราจึงกระจายค่าของ 6 ไปรวมกับ 1 ในหลักร้อย กลายเป็น 61 ร้อย จำนวนใดคูณกับ 42 ได้ 61 จำนวนนั้นก็คือ 1 1 คูณกับ 42 ได้ 42 61 ลบ 42 เหลือ 19 อยู่ในหลักร้อย กระจายค่ารวมกับ 8 ในหลักสิบกลายเป็น 198 จำนวนใดคูณกับ 42 ได้ 198 จำนวนนั้นก็คือ 4 ค่ะ 4 คูณ 42 ได้ 168 198 ลบ 168 เหลือ 30 30 อยู่ในหลักสิบรวมกับ 1 ในหลักหน่วยกลายเป็น 301 จำนวนใดคูณกับ 42 ได้ 301 จำนวนนั้นก็คือ 7 ค่ะ 7 คูณ 42 ได้ 294 301 ลบ 294 เหลือ 7 เรามาตรวจสอบคำตอบกันนะคะ ตรวจสอบคำตอบได้โดยนำตัวหารคูณกับผลหารก่อน แล้วนำมาบวกกับเศษจะได้เท่ากับตัวตั้ง ตรวจสอบ 42 คูณกับ 147 บวก 7 ได้เท่ากับ 6,181 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ดังนั้น 6,181 หาร 42 จึงได้เท่ากับ 147 เศษ 7 ตอบ 147 เศษ 7 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 4 กันเลยค่ะ 43,172 หาร 86 มีค่าเท่าใด 43,172 ก็คือตัวตั้ง 86 ก็คือตัวหาร เราก็จะนำตัวหารมาเขียนไว้หน้าเครื่องหมายหาร และนำตัวตั้งมาเขียนไว้ในเครื่องหมายหารค่ะ เรามาหารกันเลยนะคะ 4 อยู่ในหลักหมื่นหารด้วย 86 ยังไม่ได้นะคะ เราก็นำ 4 ในหลักหมื่นไปรวมกับ 3 ในหลักพัน กลายเป็น 43,000 43,000 หารด้วย 86 ก็ยังไม่ได้นะคะ เราก็นำ 43,000 ไปรวมกับ 1 ในหลักร้อย กลายเป็น 431 ร้อยนะคะ 431 ตอนนี้หารได้แล้วนะคะ จำนวนใดคูณกับ 86 ได้ 431 จำนวนนั้นก็คือ 5 นะคะ 5 คูณกับ 86 ได้ 430 431 ลบ 430 ก็จะเหลือ 1 1 อยู่ในหลักร้อยนำไปรวมกับ 7 ในหลักสิบ เราก็จะได้เป็น 17 นะคะ 17 หาร 86 ยังไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราจึงต้องเติม 0 ในหลักสิบ 1 ตัว แล้วนำ 17 ในหลักสิบนะคะ ไปรวมกับ 2 ในหลักหน่วยกลายเป็น 172 จำนวนใดคูณกับ 86 ได้ 172 จำนวนนั้นก็คือ 2 นะคะ 2 คูณกับ 86 ได้ 172 172 ลบกับ 172 เหลือ 0 มาตรวจสอบคำตอบกันนะคะ ตรวจสอบคำตอบได้โดยนำตัวหารคูณกับผลหารก่อน แล้วนำมาบวกกับเศษจะได้เท่ากับตัวตั้ง ตรวจสอบกันเลยนะคะ 86 คูณกับ 502 บวก 0 ได้เท่ากับ 43,172 ดังนั้น 43,172 หาร 86 เท่ากับ 502 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ตอบ 502 ค่ะ เรามาสรุปความรู้กันนะคะ การหารที่ตัวหารมี 2 หลักสามารถหาผลหารได้โดย หารจากซ้ายไปขวาทีละหลัก ซึ่งผลหารในแต่ละหลักหาได้จากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารค่ะ การบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 3.11 หน้า 61 ถึงหน้า 62 ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 1 ของสสวท นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ